สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอาการเสียของ Product Projector ที่พบบ่อยๆ ซึ่งที่ช่างพบบ่อยๆก็คือ การช็อตมาที่สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ เริ่มแรกเราควรตรวจเช็คระบบสัญญาณไฟที่ป้อนให้กับ Projector นะครับ ว่าสัญญาณไฟถูกต้องได้มาตรฐานหรือยัง ซึ่งอุปกรณ์วัดไฟนะครับ เราก็อาจจะใช้มัลติมิเตอร์ ตั้งวัดระดับสัญญาณไฟแรงดัน เอ ซี ว่าระดับสัญญาณไฟแรงดัน เอ ซี เนี่ยได้ตามมาตรฐานไหม สัญญาณ line neutral ground ถูกต้องตามมาตรฐานไหม อันดับที่สอง ถ้ามันง่ายกว่านั้นอีก เราก็ใช้ตัว Socket Tester ซึ่งสามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ซึ่งระบบตามมาตรฐานเนี่ย เวลาเราเสียบเข้าไปที่เต้าเต้ารับไฟนะครับ มันสามารถแสดงผลได้เลยว่า ใส่สัญญาณไฟบ้านของเราเนี่ยถูกต้องตามมาตรฐานไหม เพราะมันจะฟ้อง error ด้วยเสียงเตือนครับ ถ้าเราตรวจแล้วพบว่าสัญญาณไฟที่ป้อนให้กับเครื่อง Projector ของเราได้มาตรฐานแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวป้องกันที่ผมสามารถแนะนำให้ทุกท่านน่าจะมีติดที่บ้านเอาไว้นะครับ ก็คือตัว เอช ดี เอ็ม ไอ Surge Protector หรือตัวป้องกันไฟกระชากมาทางสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ครับ วิธีใช้งาน Surge Protector เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เราได้อุปกรณ์มาแล้ว เราก็มาต่อที่ขั้ว Input ที่เราใช้งานนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เราต้องการต่อกับ Input เพื่อป้อน Projector มาเสียบต่ออีกทีนึงครับ ครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการแก้ปัญหาการเกิดสัญญาณไฟกระชากเข้ามาทางสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งทำให้เกิดการเสียหายของตัวบอร์ดวงจรใน Projector ได้ เราก็สามารถประหยัดเวลาแล้วก็มีความสุขกับการดูหนังฟังเพลงของเราต่อไปครับ ก็อย่าลืมไปทำตามกันนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน อย่าลืมคอมเมนต์ กดหัวใจ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ